เพราะไอ้ The Beast มันคือภาค หนึ่งจุดห้า เว้ยมันคือภาคต่อจาก Following เว้ย ก็คือมันต้องเล่น Following ให้จบก่อน
เฮ้ยตืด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 
ก็ยังงง
เออ ดู
แล้วภาคสองมัน
โอ้ย
แล้วภาคสองก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันมีตัวละครเก่า ก็น่าคิดถึงอยู่
ทุกคน
คือ
รอแอนตี้แอนตี้แทงมา
เอ่อไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่ได้เอาเต้น anti-tank มาเดี๋ยวกู anti มันให้ กูแม่ง anti ทุกอย่าง ไม่กระทั่งตัวเอง
ไอ้เหี้ยเหี้ยระเบิดเหี้ยนี่ครับ
ระเบิดมหาศาล ระเบิดมหาศาลเยอะ <laughs> ออลลี่ กูผิดเองไงเนี่ย กูปาห้าร้อยติดโล่ตัวเอง เออเอ้ย เอ้ยแล้วเห็น Portable Hellbomb กูไปอยู่ตรงนู้น ไปไปหยิบอะ
บอกว่า เป็นแม่งเยอะมาก
<laughs> ตายอีกแล้ว โดนไฟโดนไฟลงหัว ไอ้นั่นตายหนึ่ง เฮ้ย Portable Hellbomb ก็มาดิว่า เออ
เอ้ยยิงหนึ่งได้ถึงสองเยี่ยม โอ้
เออ
โอ
เอ้อ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออ โอ้ยมันจะมาฟันกูโอ้ย
แอน แอนแอน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อ้าว
โอ้ย
โอ้ โอ้ เย้ ไม่ได้ลุกเลย ล้มอย่างเดียว เฮ้ยโคตรเยอะเลย โอ้โหเดินเล่นกันสนุกเลย อืม <laughs> ยิง
เอ้ยกูค้างแล้วแย่แล้ว
<laughs> เอ้ยสปราย โอ้โหดูดูที่มุมขวาดิดูขวาดิ
เหี้ยมันมาเรื่อยๆเลย
เยอะ เยอะ โอ้โห
เต่า เหี้ยมันต่อยกู
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โหต้องคนเยอะเลย
โอ้ ย
คนเยอะเลยเยอะ โคตรเยอะเลย
เออกูค้างแล้ว
<laughs> โอ้ ตรงไหนวะเครื่องบินอ่ะ
ตรงกลางที่ที่รถอยู่อะ
โอ้ยระเบิดโอ้ย ไปเถอะ
เออกูค้างอย่า ไม่กูเข้าไปแล้ว
กูไปเลย <laughs> เยอะเหลือเกิน ไอ้เรียกหุ่นด้วยนะ จะเรียกอีกเหรอ
Inspect ปืนใน บี เอฟ หก ได้แล้วว่ะ
เอ้ย มันจะเปิดแล้วนี่เดือนหน้ามันใกล้แล้วอีกยี่สิบวัน
เออ
เอ้าไปกันสองคนเลย
<laughs> กูฝันว่า กูลงไปใต้ดินเนี่ย
<laughs> เกียร์ส
เหี้ยแบบเด็กเกียววอลเลยอะออมแต่แบบเป็น Helldivers อะ
นี่อ่อนแอกว่าเยอะเลยนะเนี่ยพูดเป็นเล่นนะ เออแล้วมันเกียร์พอมันแบบกล้ามมันยังแน่นไงไอ้นี่มันไม่มีเลย Helldivers
เออ
เหมือนลงถ้ำเออ
แบบมัน ลงเข้าไปในถ้ำอะเออแล้วแบบเราก็เรียกของในถ้ำหน้าที่แบบเป็น Hellpod แต่ว่าพวก ไอ airstrike อย่างเงี้ยเรียกไม่ได้เนี่ย
เอ้ยเกือบอยู่ข้างบน
โอ้โหมึง จูบกูเลยไหมล่ะ <coughs> ยิงว่าวสัตว์
อืม โอ้กูเรียกแกลลิงระวังนะ กูต้องหาที่ลงกูคิดว่ามีป้อมมันไม่มีป้อม โอ้โอเคไม่เจ็บละ
เอ้ยเฮียมึงยิง โอ้ย
ว้าว
Get some! Get some! Requesting advanced weaponry.
โอ้ย <laughs> เต่า
เต่า
เต่ามา จริงๆไซโลมันก็จำเป็นต่อการกำจัดเต่า
อ๋อ
อย่า
กูยิงไม่โดนปืนไม่งสั่น เฮ้ยหลังก็มา
ยิงอยู่ โอ้ เกตลิกไปแล้วไวจังวะ
สปอย
โอ้โห เยอะเกินว่ะ เอ้า อือหือ เยอะซะด้วย มันโคตรเยอะเลยล่ะ เต่าก็มา ห้าร้อย ล้ม
เฮ้ยไก่
วิ่งยังจังวะ <laughs> ล้มล้มทั้งยืนเลย ไอ้เดี๋ยวก็ล้ม ดีวอสเตเตอร์ ยา ไป อุ้ย อุ้ย โอ้ เรียบร้อยโดนฟันตัวขาดแต่เฮลบอมกูอาร์มแล้วไงเพราะฉะนั้นก็สลายไปซะ อืม <laughs>
Last reload.
เออ
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเรียก
เหี้ยเปื่อยเหี้ยมอสไตล์ชีพ
เยอะ
Request approved. Deploying reinforcements. Requesting air support. Requesting sentry.
โอ้โหวอนสไตเดอร์กี่ตัวนะสามตัวนั่นน่ะ
เออเยอะจัง
<laughs> ป่าไปแล้วได้เยอะขนาดนั้นนะ ไม่กูอ้าปากหายใจเลยเหรอ
You like to taste freedom.
ยาโอ้ย
One leaving combat zone to resupply.
ไอ้เหยียบมันเหยียบ
Calling in a hellbomb. Freedom forever!
เอ้า <laughs> พังไปแล้ว ไอ้พังไปแล้วแต่มันไม่นับปะวะ หรือมันมีที่อื่นอีก อ๋อโอเค นี่ทำได้ปะ
Out of ammo.
เอา
ยิงรวมสิ่ง
<laughs> ยิงดีไหมโอเค <laughs> กู กูงง นี่คือไอ้นี่ เวลสี่สิบเจอกับอย่างนี้คือไม่แบบสนุกอะ <laughs> เนี่ยเวลเวลน้อยมาเล่นแมปนี้แล้วคือแม่งมัน
Dropship. Calling down a sentry.
โอ้โห โอ้โห คือมันมาไง โอ้โหโดนอีกแล้ว
Reload!
ฉีดยาดิฉีดยาดิเออ
Not today!
อืม
Out of ammo. Requesting air support.
เย้ย
โอ้ยโดน
<laughs> ห้าร้อยบาท อืม เนี่ยยุทโธปกรณ์ ยัดหมดอะไม่กักเฮ้ยนี่ เฮ้ยแล้วป้ายมันขึ้นว่าบัคเฟสอะเทศกาลมันแรงอะหมายความว่าอะไรวะ <laughs> เพราะว่าอะไร
บล็อกเฟส
เออเห็นว่าบัคเฟส เทศกาลมันแรง ทำอะไรวะเนื้อมันแรงเหรอ เนื้อแมลงทอด
I got the terminal.
โอ้ บิดดิ้งเออ ฟันทีเดียวตัวขาดเลย
Sending in an eagle.
เฮ้ยไฮโคซีฟเตะออกเจอ <laughs> จะตายอีกแล้ว เออตัวนี้มันมาเยอะจังวะ วอสไตเดอร์
Point me to the enemy. Engaging terminal.
เออ โอ้โอ้โอ้
ต้องเข้าวอลสไตเดอร์ก่อน
อืม
คุณ
เลย อืม ไม่ถึง ยอ ทิ้ง โอ้ จิตไปด้วยแล้ว โอ้โหมอนสไตเดอร์ไม่ตายด้วยนะ ไม่จะเชื่อ เฮ้ยเรียกอีกแล้ว
นี่ปืนกูไปไหน
โอ้ยยัง ฉีดยาไม่ฉีดสักที
เอ้ยปืนกู
โอ้โห
Requesting air support.
เฮ้ยจมดินเหรอ ตายออกตายไปแล้ว
Engaging terminal.
โอ้โหฮาร์ดสองตัว โอ้โหเบอร์นิ่ง ค่อยๆไปเงียบ โปรเซสใกล้ละ เออ
เนี่ย เรียกว่าเลทไปไหน
เย้ย เอา อืม เอา
อ๋อ
<laughs> ยิงโคตรแม่นเลยอะ <laughs> โอเค ไอ ซี บี เอ็ม เรียบร้อย เปิด
บีบครัวอะไรเฮีย
เนี่ยเขาเขาเขาจะพาเรากลับบ้านละไปไป มาแล้วครับ
รัวกูกดออกแน่นอนนะกูเห็นมัน
อะไรวะ มันมันจะระเบิดตัว
กูเห็นมันขับ กูกูมันอีแน่นอนนี่เฮีย
เออ <laughs> เออเตรียมเตรียมเตรียม
กดออกแบบจี ที เอเลยอ่ะ
E นะเตรียม E ให้พร้อม <laughs> นี่อ่ะ ค่อยๆหนุ่มค่อยๆ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปไม่ได้ครับ
ไปละกูออกก่อนละกูกลัวแล้วกูไปละไอ้เหี้ย <laughs>
Sending in an eagle.
เอ้าแล้วมันมี spear ไม่ยิงใส่อัดเรื่อยๆวะ เอาไม่ได้
Hello to democracy.
เอาแล้วคือมึงอยู่หลังกูอ่ะคือมึงไม่ โอเค แม่งไม่ cover เลยแม่งอยู่ๆแม่งไปแม่งก็ไป spear มึงก็อะไรก็ไม่รู้ย่า <coughs> อย่า
โอ้โหค้างอีกแล้ว
เป็นไรนะ เอา โดนเฉยกูคิดว่าไม่โดน เนี่ยมัน <laughs> มัน <laughs> โดนเฉยเลยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูสั่งวิ่งเข้าไปแล้วคือมันจะมีโอกาส
โอ้ ย
<coughs> เลือดเลือดเออ เฮ้ยมันโอกาสมันน้อยนิดที่จะโดนอะแล้วมันก็โดน
โอ้
เมื่อกี้กูเห็นแหละมันอยู่สองอันกูจะวิ่งเข้าไปแม่งโดนระเบิดสามแปดศูนย์
คือ
เรียบร้อยต้มหลุดแล้ว เกมระเบิดละ <laughs> เฮ้ยยัง เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์โดนฟรีเดี๋ยวไว้เมื่อกี้ <laughs> โอ้โห อืม
เยี่ย
<laughs> เออ เออโอ้ย
เฮ้ยเกลือ
เอ้ยค้างโอ้ยเป็นไรเซิร์ฟเวอร์ freeze เฮ้ยแต่ก็แต่ยานยานลง เฮ้ยฮึบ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 เออ
โอ้ค้าง
ค้างอีกแล้ว
เยี่ยมันเป็นที่เกมหรือที่เซิร์ฟเวอร์
เป็นเป็นที่เซิร์ฟเป็นที่เซิร์ฟนี่เป็นที่เซิร์ฟแหละไม่ได้เป็นนั่นแหละจริงๆมันก็เป็นที่เกมเลยแหละเป็นทั้งเกมทั้งเซิร์ฟเลย
ผม โอ้ เออติดไอ้เยี่ยม
เยอะ เยอะ
เห็ด
ปึ๊บ ยัด cancel animation จิ๊บจิ๊บจิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บจิ๊บจิ๊บวุม
อื
reloading หมด
ม
<laughs> หมดแล้ว อืมลวง
เออ โอ้โห
<laughs>
ถูไปแล้ว
มันมากันเพียบเลย
โอ้
อุ้ย อืม
ยา
อยู่
อื้อ
กึหยุดสาวาลูโด เฮ้ยคือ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 ไม่เอ้ยไม่เจ็บด้วย <laughs> โอ้ทำไมเสียงกูค้างมาด้วย
เด้อขา กูค้างไงกูค้างเลย
<laughs> เครื่องบินมัน
เอ้ยค้างจริงจังเอ้ยอยาอยานะ
เอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับ
กูสาห์จะจบเกมแล้วนะ
ออนไลน์แล้ว อ่ะอันหนึ่ง มีสองอันอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ออกมาเร็วเฮ้ยขาค้าง
ไอ้ต้องผัดกันกด E แล้ววิ่งเข้าไหม
กูค้าง
ไม่เป็นไรเนี่ยใครก็กด E ไอ้ต้อมกด
เอ้ยเพื่อนออกเลย
เอ้า
ไม่ออกกูไม่ไหวแล้วออกแม่งเลย
เอ้ยแล้วเฮลบอมไม่ระเบิด โอ้ออกเลยเซิร์ฟเวอร์ เอ้ยเราแม่งเซิร์ฟเวอร์ destroyer เฮ้ยมีรายได้ก็โอ้